Samsung A สามสิบสี่ ห้า จี เครื่องมีอาการจอภาพไม่แสดงผล ปัญหาที่พบบ่อยๆ คือเครื่องหล่นตกมา ทำให้ขาซ็อกเก็ตแตกจากแพรที่ยกตัวขึ้น จึงทำให้บริเวณขาของซ็อกเก็ตเสียหาย โดยจะพบว่าซ็อกเก็ตแตกหักหรือซ็อกเก็ตผิดรูป ทำให้การทำงานระหว่างอุปกรณ์มีปัญหาได้ ไม่ใช่แค่ระบบภาพนะครับ อาการไมค์ไม่ดัง ชาร์จไม่เข้าก็มีสาเหตุจากเหตุดังกล่าวได้ครับ Facebook Page ค้นหา ร้านซ่อมมือถือภูซางเชียงคำ โดยช่างต้น unlockfone โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด แปด สาม สาม ขอบคุณครับ Samsung A สามสิบสี่ ห้า จี เครื่องมีอาการจอภาพไม่แสดงผล ปัญหาที่พบบ่อยๆ คือเครื่องหล่นตกมา ทำให้ขาซ็อกเก็ตแตกจากแพรที่ยกตัวขึ้น จึงทำให้บริเวณขาของซ็อกเก็ตเสียหาย โดยจะพบว่าซ็อกเก็ตแตกหักหรือซ็อกเก็ตผิดรูป ทำให้การทำงานระหว่างอุปกรณ์มีปัญหาได้ ไม่ใช่แค่ระบบภาพนะครับ อาการไมค์ไม่ดัง ชาร์จไม่เข้าก็มีสาเหตุจากเหตุดังกล่าวได้ครับ Facebook Page ค้นหา ร้านซ่อมมือถือภูซางเชียงคำ โดยช่างต้น unlockfone โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด แปด สาม สาม ขอบคุณครับ